ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกคู่ทุกคนนะครับเนาะ โดยเฉพาะพี่น้อง เอฟ ซี ที่อยู่ในประเทศไทยและที่อยู่ต่างประเทศ ครับจะพ้อกันอีกแล้วนะครับเนาะ YouTube ลาวอีสานเนาะครับเนาะครับพ้อกันมื้อนี้เป็นวันที่เจ็ดเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเนาะครับมาไปฟังหัวข้อข่าวนะครับไปหัวข้อเรื่องฟ้องด้วยภาพนะครับ มันเป็นอะไรครับฟ้องด้วยภาพนะครับเนาะครับมาฟังรายละเอียดกันเนาะครับเนาะ ครับมีผู้หญิงคนหนึ่งไปโรงพักจะขอแจ้งความกับตำรวจนะครับแต่ว่าพ่อเจอพ่อขึ้นไปทางโรงพักนะครับไปเจอผู้ชายคนหนึ่งแต่งตัวคล้ายๆกับตำรวจครับนอนอยู่บนพื้น ห้องนะครับแล้วก็เว้าภาษาได้บ่รู้เรื่องนะครับ ครับ จากกรณีมีการ แชร์ทางเน็ตนะครับเนาะ ว่าคลิป หญิง เจอผู้ชายแต่งกายเครื่องทอนค่ายตำรวจ นอนอยู่กับพื้นโรงพัก ของโรงพักแห่งหนึ่ง แล้วเว้าจาบ่รู้เรื่องรู้เล่าสุดท้ายผู้หญิงคนนั้นต้องกลับไป ทั้งที่ว่าเจตนาจะมาแจ้งความแต่บ่ได้แจ้งความกลายเป็นโพสต์ที่ถูกแชร์ไปในโลกอินเทอร์เน็ต อย่างมากมายหลังจาก Facebook Fanpage หนึ่งได้โพสต์คลิปวิดีโอขณะที่ผู้หญิงรายหนึ่ง เว้ากับผู้ชาย คนหนึ่งที่นอนอยู่กับพื้น ในสถานีตำรวจภูธรแห่งหนึ่งโดยผู้ชายคนนั้นแต่งกายเครื่องทอน คล้ายกับตำรวจ อยู่ในคลิปมีข้อความ กำกับไว้ว่าไปแจ้งความที่โรงพัก แต่กลับเจอเหตุการณ์แบบนี้ จะให้ประชาชนไปเพิงผ้าผู้ใดได้ และจะได้ยินเสียงผู้หญิงคนดังกล่าว พยายาม เว้าว่า คุณตำรวจขา แจ้งความหน่อยค่ะ หลายครั้งหลายคราวแต่ผู้ชายที่แต่งค่ายเจ้าหน้าที่ ตำรวจซึ่งนอนอยู่กับพื้นเพียงลำพังผู้เดียว ได้เว้าจาบ่รู้เรื่อง ฟังบ่รู้ภาษา จากนั้น ก็มีเสียงผู้ชาย คนหนึ่ง ที่คาดว่าไปกับผู้หญิง ที่จะไปแจ้งความด้วยกันเลยเว้าขึ้นว่าไป บ่ได้เรื่องหรอกไปกันเถอะ ก่อนที่ทั้งสองจะเดินออกจาก ไป และคลิปได้ถูก ตัดไปในที่สุด คลิปดังกล่าวมีคนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์มากมาย หลายคนพิมพ์ข้อความแซวเจ้าของคลิปว่า มันเป็นเวลาพักผ่อนบ่น่าไปรบกวนผู้ชายคนนั้นเลย อันนั้นฟ้องด้วยภาพเนาะครับเนาะ ครับ มันมันเป็นโรงพักของสถาน สถานที่ราชการมันเป็นโรงพักของตำรวจมันเป็นสถานีตำรวจเนาะครับเนาะ ถ้าเขาไปแจ้งความมีตำรวจคนเดียวครับที่นอนอยู่นั่น ผู้ชายแต่งเครื่องแบบเครื่องทอนอยู่ในโรงพักก็มีแต่ตำรวจนั่นแหละครับ หรือเป็นอาสาของตำรวจ นะครับ ก็สงสัยคงคงสิเมานะครับเมาถ้าเมาเขาบ่ไปนอนอยู่บ้านนะครับเนาะแต่นายในโรงพักนั่นก็ เอาบ่เบิ่งบ่แง่งเลยบ่นะครับฝากไปถึงพ่อแม่พี่น้องนะครับที่เบิ่งช่องลาวอีสานแล้ว เมื่อเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดติดตาม หรือกดแชร์ให้เด้อครับเด้อครับสำหรับมื้อนี้เนาะครับรายการของช่องลาวอีสานก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับเนาะสวัสดีครับ